สวัสดีครับ FC ทุกๆท่านครับ เอาครับมีนัดหมายกันนะครับแรกๆก็ว่าหลังจากคลิปแรกปล่อยไปนะครับ ก็เว้ากันว่าประมาณอีกจัก 2-3 วันนะครับติดภารกิจยุ่งยากนะครับ ก็เลยมาจากมือฉบับ2 3 3ก็3 3 วัน
ก็พอดี 3 มื้อพอดี
นะครับกะพอดีนะครับกะยุ่งยากงานอยู่ครับช่วงนี้นะครับ เบียกไข่เบียกหน้าเบียกสวนแน่นะครับ เพราะว่า ทางทีมงานเฮากะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนคือกันครับพี่กับน้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เอาครับ คลิปที่แล้วนะครับปล่อยไปแล้วนะครับเป็นเลขวิ่งบนล่าง ปล่อยไปแล้วนะครับ FC ก็ได้เบิ่งเลขติดบนล่างนะครับแล้วก็เลขติดบน นะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ปล่อย ติดบนนะครับส่วนใหญ่สิมีแต่ติดบนล่างนะครับงวดนี้มีติดบน FC ก็คือสิเบิ่งได้ไปแล้วนะครับเพราะว่ายังบ่ประกบคู่ให้นะครับมื้อนี้นะครับมีนัดกับ FC นะครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับที่ มาเห็น นะครับ คุณพ่อวิไลให้โชคเหมือนยิ่งยงนะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ กับบ่รู้ว่าไผคือไผคือกันนะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า อาจสิมีร้องเพลงให้ฟัง <laughs> นะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ คอมเมนต์ย่องย่อกันมานะครับ เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเอาให้ FC เบิ่งอีกรอบด้วยสบาคลิปแรกผ่านไปนะครับ
เอามื้อนี้ให้คุณพ่อวิไลเป็นคนเว้าเลยเด้อค่ะ FC
ครับ วิ่งนะครับวิ่งบนล่างนะครับ5 กับ 6นะครับบนล่าง5 กับ 6แล้วเลขติดนะครับติดบนล่างเบิ่งให้ดีนะครับติดบนล่าง7 8 9นะครับ7 8 9นะคือติดเป็นบนล่าง ติดบนนะครับเฉพาะบนติดเฉพาะบนครับ มี3มี2มี8แล้วที่นี่คลิปแรกได้ปล่อยไปกับเลขติดชบามาส้นกันนะครับ FC นี่เลขติดชบา ครับบนล่างของชบาก็ได้7 8 9คือกันนะครับ แนวทางนี้ก็คือเป็น คลิปต่องวดนะครับมือนี้นะครับทางวิไลให้โชคนะครับ สิมาประกบคู่ให้ FC ฝากตอนกัน 1 กรกฎาคมนะครับงวดนี้สิจับคู่แตกบอนะครับ แต่ว่าสำหรับเลขวิ่งกับเลขติดนี่ก็ลั่นตีได้นะครับ FC บอมีพลาด แล้วก็งวดนี้เคยบอกในคลิปแรกแล้วนะครับ เลขติดบนเฉพาะติดบนนี่328มาให้เห็นแน่นอนนะครับ FC 100% ครับ100เบิ่ง328เฉพาะติดบนนี่มาให้เห็นแน่นอนเอาครับมือนี้ สิมาประกบคู่ให้นะครับ
เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใดที่แคปหน้าจอบ่เป็นก็เตรียมสมุดปากกานะคะเนาะ
ครับ
เบิ่งกันสดๆนะคะ
ฝนตกนะครับ FC ตอนนี้ ข้างนอกนะครับ บ่รู้ว่า ตกค่อยตกแห้งนะครับรู้ว่าแต่ตกนะครับ ฝนตกดีอยู่นะครับทั้งเมืองสกลนคร 1งวดประจำวันที่1กค66เรือ FC เอา เขียนว่าสุด
เว้นไว้เฮ็ดหยังเลย
ครับมาเบิ่งน้ำกัน อยากให้ FC ส่งหมานสุคนเด้อครับ FC แนวทางนะครับ อยากให้ได้นะครับ
เขียนอีกอยู่บ่เลขวิ่งเขียนแล้ว
วิ่งเขียนให้ FC คือเก่าหั่นล่ะเขียนแตะเลขวิ่ง
วิ่งใส่อิหยังสระอี
5 กับ 6นะครับเลขวิ่ง คือเก่าคือเดิม วิ่ง5กับ6ครับมาประกบคู่กัน ประกบคู่นะครับ จะมี6 3 9 3 8 3 5 3 7 3 2 9
อันนี้เป็นชุดเต็มบ่พ่อ
ก็ถือว่ากะว่าชุดเต็มกะว่าแม่นแต่สิมีเน้นให้อยู่ ให้ FC ได้เลือกแน่
อืม
มี7ชุดนะครับ FC บ่แม่นนะครับ FC ขออภัย1 2 3 4เหลือตัวหนึ่ง 8ชุด เหลือ6 8
โอ
FC สิว่าห้ลาย
เสียงฟ้าฮ้อง
เสียงฝ่าห้องนะครับ FC
เป็นตาย้านแรงค่ะเสียงฟ้าฮ้อง
ครับ
ฝนตกแล้วตาก็เสิบๆลงแล้วค่ะ FC นี่
เอาให้ FC เบิ่งก่อนเดี๋ยวสิมีเด่นให้
อ่ะค่ะแคปหน้าจอเด
แคปหน้าจ้อเลย
อค่ะ ชุดเต็มชุดใหญ่ของคุณพ่อวิไลให้โชคนะคะ
ครับ
สิหมานกันบ่เท่านั้นนะคะเราต้องมารอลุ้นนะคะเพราะว่าเลขวิ่งเลขตีคุณพ่อมาอยู่แล้วนะคะประเด็นก็คือว่าจะจับคู่เขาบ่นะคะ จับคู่นี่ก็มีเขามีหลุดคือกันเวลาเขาก็ต่อกันเนาะ3งวด4งวด
ครับ
เวลาหลุดก็มีคือกันนะคะ
ครับเป็นแนวทางครับเอา แนวทางครับมี63ครับ93 83 53ครับ FC 73 29 58 68แนวทางมี8คู่ถือว่าเป็นชุดเต็มเลยนะครับ FC แต่ว่ามือนี้สิมีเด่นให้คือกัน ครับสิเน้นให้เลยนะครับเพราะว่า FC ก็ลอกกันนะครับ เอาครับสิมีเด่นให้53กับ FC 53 73เด่นให้3คู่นะครับ FC เด่นให้3คู่นะครับ93ตัวร่องนะครับ
ทำไมคือมักหลายคู่แท้
ให้ FC เด่นให้3คู่63กับ83นั่นตัวร่อง
รองอีก2คู่เป็น5
แมน
ที่เหลือก็เป็นตัวกันไว้
แมน
อ่ะพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
ย้ำแนวทาง
FC
เป็นตัวกัน
เอาบ่ต้องเขียนดอกเขียนแต่บนล่างให้เพิ่น
ก็สิเขียนบนล่างไหมลืม ยัน FC คุณพ่อคุณแม่สับสน เป็นบนล่างนะครับ โอเค
บางคนก็ถามว่าบลคืออะไรแอดว่า
<laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะ FC ก็ได้มีหลาย
บอล่อนี่จะว่าบักไล่เด้อ FC
<laughs>
<laughs> ครับแนวทางนะครับ
บางคนเนาะ FC นี่ก็มีทุกอย่างอีหลีค่ะ FC ก็ได้นะคะเนาะ
ครับบอลอคืออะไร
<laughs> จักสิแอดว่าจั่งใดนะคะเนาะ
ครับ
นี่แหละคุณเดี๋ยว FC คุณพ่อวิไลส่วนมากสิเป็น FC คุณพ่อวิไลเด้อค่ะนี่มักถาม
ถามว่าบอรอดไม่ยังตี
<laughs> แม่น
บ่ ห่วยอย่าว่าดิติครับ อ้าว
แคปหน้าจอไว้นะคะเน้นไปที่93นะคะ53 73แต่ว่าหนูมัก29
ฉบับมัก29อ่ะ
แม่น มัก29
บ่มัก29แต่มันสิออก53
แหม29นี่งามบ่ซั้นก็สิเป็น83
เอาเน้นให้3ชุดนะครับ FC แล้วก็ตัวกันนะครับเป็นตัวกัน แนวทางเป็นบนล่าง
แต่ว่างวดนี้เอาเลขติดพอยมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ งวดนี้ย้านบ่มานำกันสำหรับเลขติดกับเลขวิ่งเนาะมันบ่มานำกัน2งวดแล้ว
แมน
นะคะเดี๋ยวเอาให้เบิ่ง อ่ะเลขติด บางคนก็สิถามว่าอ้าวคือจับประกบคู่บ่ตรงกับเลขติดเลขหยังเนาะ บอกง่ายๆดึงออกมานะคะอย่างเช่น7นี่ก็มีติดนะคะ8 นี่ก็มีอยู่แล้ว9ก็มีเนาะ
ครับ ครับ
ก็มาติด3ก็มี2ก็มีนะคะ
ก็คือมาจากติดบน
ติด 5 กับ6ก็คือเป็น58
เอาง่ายๆ
68แล้วก็6 63แล้วก็53เนาะ
63 ครับ FC เบิ่งสคริปต์ให้ดีแม่นบ่สบา
แม่นค่ะ
ก็คือว่าติดบน328มีบ่328อยู่นี่ มี
ค่ะ
นะครับ FC มาให้เห็นแน่นอน328มาให้เห็นแน่นอนเฉพาะติดบน
ถ้า7อยู่บนก็น่าจะเป็น73 72คงสิบ่มาอีกดอกค่ะ FC 7กับ8มาด้วยกันไม่ได้เด้อ
ครับ
7 8 9มาด้วยกันไม่ได้นะคะบ่ต้องซื้อนะคะเนาะ
ครับ บ่กอดข้อกันมา
บ่ตามปกติบ่กอดข้อกันมานะคะเนาะ
ครับ
78นะคะ79 89นะคะอย่าไปซื้อใส่กันนะคะบ่มานำกันนะคะ
ถ้าสิเว้าไปแล้วนะสบาก็คือคุณพ่อลงถือว่าเป็นชุดใหญ่เต็มละ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่นี่เด็ดทุกตัวนะ
หนามาเนาะหนามาทุกตัว
หน้ามาแต่ว่าถ้าสิคิดใส่เลขติดนี่ ตัวนี้ก็อันตรายเนี่ย
58
58 68นี่ก็ตัวอันตรายนะครับ FC เพราะว่ามันติดบน
อืม
เพราะว่า8เป็นหยังคืออันตรายถ้าติดมี8นี่เพราะว่า ติดบนล่างนี่มี8แม่นบ่
ค่ะ
ติดบนมี8แม่นบ่
ค่ะ
เฉพาะติดบนนี่มี8 เนี่ย
ตัวใดติดในว่าติดบนก็มี2มี3มี8ตัวใดที่ติด2ติด8ก็ให้เล่นบน เล่นบนได้นะคะเนาะ
ครับ FC เบิ่งสคริปต์ให้ดีอย่าสับสนนะครับเพราะว่า ตัวเลขแนวทางนะครับก็ กันให้ถือว่าเป็นชุดเต็มแต่ว่าก็มีตัวเด่นให้
ค่ะเด้อ
93 53 73 63 83นั่นเป็นตัวรองนะครับ FC เอาให้ FC สุขๆมันๆกันสุขสุขคน ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์เด้อครับที่เป็นกำลังแรงใจให้ทีมงาน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
เนาะ <laughs> เรียกคือหญิงกับกูเพิ่นว่าแต่บัดนี้ มันสิบอกร้องเพลงให้ฟังเด้
เอาไว้เจอเอาคลิปหน้าจังลองครับขอบคุณ
<laughs>
FC หลายๆครับ
ค่ะขอบคุณเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม